กระจายออกไปกระจายออกไป
แยกสิเหมือนพุทธเจ้าท่านบอกเนาะ80 ทิศพวกเธอไปเลยอะไรไปช่วยกันคนละครึ่งกำลัง
ใช่เพราะต่างจังหวัดเนี่ยพระที่สวด หายาก เขาลำบากต้องเดินทางไปนู่นไปนี่นะแต่ละวัด
อืม อื ม
เราไปอยู่ตรงนี้จุดปุ๊บมันรวมมาเลย อนุนิองค์ก็รวมไปเลย
อืม
เมื่อก่อนอยู่ตรงนี้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นมาลำบาก
อืม
เมื่อก่อนมันเดินเนี่ย
<laughs> ผมคงไม่เดินแล้วผมไม่ไหวแล้วจะเกิน5 นาทีเนาะ เออ อัดสองท่อนนะอัด
อืมอ่านแล้วสอง
ผมต้องทำ เพราะผมไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นแหละ โอ้โหสุขภาพหลวงพี่นี่โอ้โห แต่ผมเห็นตอนนั้นที่หลวงพี่ก่อนจะมาที่นี่โอ้โหนางหนุ่มแน่นนะเนื้อเต็มนะ
ตอนนี้ ใช่
แต่นี่หลวงพี่อ้วนขึ้นหน่อยนะเนี่ย
ก็
มีแรงหน่อยนะเนี่ยตอนนั้นช่วงก่อนที่ผมเห็นเนี่ยหลวงพี่ผอมนะ
มันอ้วนเพราะกำลังใจโยม
<laughs> ผม
ถึงได้เขียนไว้หน้าประตูไง
เขาเป็นห่วงหลวงพี่ไงผมก็เอ๊ะ ผมเห็นกระดาษแบบนั้นอ่ะ เอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เหมือนกับนอนป่วยอยู่ในกุฏิไม่ต้องห่วงนะไม่เป็นไรอย่างเงี้ย
โยมเขาเขียนเพราะอะไรเขาบอกว่า หลวงพ่อไปเขียนไว้ว่าเจ้าวาดว่างเสมอเรียกได้ทุกเวลา
อืม
นี้คนก็มา <laughs> ไม่ต้องฉันไม่ต้องอะไรกันแล้ว
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องมีเขาเรียกอะไรอะลงประถากอะไรต้องบอกอะครับหลวงพี่ไม่ได้นะเพราะว่าพระเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันผอมนะหลวงพี่นะ
ก็เนี่ยก่อนที่จะผ่าเนี่ย
เป็นไงหลวงพี่
ทนมา20 วัน
อัดอยู่นั่นน่ะ
ใช่มันปวดทุกวันเลยแต่นี่ว่า
เอ๊ะทำไมผิดปกติ
มันมีงานคณะสงฆ์ไง ต้องไปเป็นกรรมการตรวจข้อสอบ อบรมพระนวกะ
อ๋อ
แล้วก็พระนักธรรมโทเอกอีกทั้งหมด
ที่ไหนครับหลวงพี่
20 วัดสาลี20 กว่าวันน่ะ
อ๋อ ไปทรมานอยู่นั่น20
เพราะว่า
วัน
20 กว่าวันไปทุกวันไปตรวจข้อสอบ
แล้วนี่ถามจริงเถอะมีเบี้ยลงเบี้ยเลี้ยงมีค่าน้ำมูกน้ำมันมีเขาถวายมีไหม
โอ้ไม่ เบี้ยเลี้ยงก็คือความสุขใจ
ก็คือต้องพูดกันก่อนนะว่าไม่ได้มีเงินแบบนั้นคือว่า ทำด้วยความเต็มใจด้วยหน้าที่นะหลวงพี่นะ
หน้าที่เป็นหน้าที่หน้าที่
โอ้โหค่อนข้างจะ
หน้าที่
20 วันแล้วทนได้ไงหลวงพี่
ก็